วันนี้เรามีเมนูคัตสึด้งมาฝากกันค่ะ GOGI เติมเมนูเดิมๆให้กลายเป็นความอร่อยใหม่ วิธีทำ วางหมูสันนอกลงบนภาชนะ โรยด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีน และพริกไทยป่นทั้งสองด้านเตรียมไว้ เทแป้งประกอบอาหารตรา GOGI ลงในภาชนะเตรียมไว้ค่ะ และเทเกล็ดขนมปังชุบทอดตรา GOGI ลงในภาชนะเตรียมไว้ นำหมูลงคลุกแป้งประกอบอาหารตรา GOGI นำขึ้นชุบไข่ไก่ตีพอแตก จากนั้นนำลงคลุกเกล็ดขนมปังชุบทอดตรา GOGI ให้ทั่วทั้งชิ้น จากนั้นนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน หั่นเป็นชิ้นเตรียมไว้ ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่หอมใหญ่ผัดพอสุก เติมน้ำซุป ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย โชยุและมิริน คนผสมให้เข้ากัน พอเดือดราดด้วยไข่ไก่ตีพอแตก พอสุกแล้วปิดไฟ จัดใส่ภาชนะที่มีข้าวหอมมะลิหุงสุก วางหมูที่หั่นไว้ โรยด้วยงาขาวคั่วและต้นหอมซอย พร้อมรับประทานค่ะกับเมนูคัตสึด้ง ทำง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะคะ กรอบอร่อยทันสมัยใช้ GOGI นะคะ